ถ้าคลิปนี้นะครับถึง 300 เอ้ยไม่ใช่สิ ถ้าคลิปนี้ถึง 500 ไลค์นะครับผมจะมาแจก 100,000 เพชรติดปัญหาในการฟาร์มเพชรเกมเพชรพุทธ99 ใช่หรือไม่ ขอแนะนำ ugphone เพียงคุณโหลดใต้คลิปหรือใส่โค้ด ZRG ZRG หรือถ้ายังไม่ถูกใจเรามีการขายเซิร์ฟเวอร์ราคาที่ย่อมเยา 7 วัน 30 วัน 90 วัน 180 วัน หรือ 365 วัน หากคุณใช้งานไม่จุใจคุณสามารถอัปเกรดเป็น GVP ได้ เครื่องจะแรงกว่า UVIP วิธีการซื้อกระแสง่ายเพียงคุณกด 7 วันและกดซื้อที่ขวาล่าง คุณสามารถได้รับบริการได้ผ่าน True Money Wallet แอปธนาคารต่างๆลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับกลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับเกม Anime Defenders นะครับผมก็หลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับผมบอกว่าถ้ากดไลค์ครบเนี่ยผมจะมาสุ่มเพิ่มนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้จะมาสุ่มเพิ่มอีก 120,000 เพชรนะครับผมก็เลยนะครับเดี๋ยวผมจะขอทำการแจกโค้ดใหม่ก่อนนะครับ
Okay.
ก็เป็นโค้ดที่เพิ่งมาวันนี้เลยนะครับแตง 500K นะครับไม่รู้ว่าได้กี่เพชรนะครับลองใส่ดู ปุ๊บได้มา 500 เพชรนะครับผมแล้วก็ผมมี reroll นะครับอยู่ 400 นะครับเดี๋ยวผมจะ สุ่ม นะครับในส่วนของซองจินอูนะครับให้ได้ Almighty นะครับผมก็ก่อนจะสุ่ม summon นะครับตอนนี้เนี่ยมีเป็นฮาคารินะครับผมแล้วก็นัสึ นะครับผมอยากได้ฮาคารินะครับก็จะสุ่มตู้นี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะสุ่มตู้ limited ด้วยนะเพราะว่าตอนนี้เป็นคาตาคุรินะครับผมอยากได้เป็นคาตาคุริ shiny นะครับผมแต่ก่อนที่เราจะไปขอแนะนำร้านบิวปกรณ์มีสินค้าให้คุณเลือกใช้มากมายไม่ว่าจะเป็น Anime Defender มีทั้งบริการขายเพชรและสุ่ม reroll ต่างๆ อีกทั้งยังมีตัวละครแบบ Toilet Tower Defense ให้คุณได้เลือกใช้และเลือกซื้อเพชรกันอีกมากมาย ลิงก์เว็บไซต์ใต้คลิปเลยนะครับไปสุ่ม 2 อันนี้นะครับเดี๋ยวผมไปสุ่ม trade reroll ก่อน นะครับ400 อันนะครับก็ได้ประมาณ 100 รอบนะครับไม่สิมันใช้คารา5นะครับผมไปขอ Almighty Bowler 1ครับ Hunter 1ครับ Hunter 2ครับ Bowler 2ครับ เกลือหวานเดี๋ยวกดรัวๆเลย Prodigy 1 Hunter 3 Prodigy ผมเวลตันแล้วดิเอาไปทำไมอะ Prodigy อะ ชัดเจน ชัดเจนครับ อันนี้เกลือเน้นๆไปก่อน เกลือเน้นๆไปก่อนนะครับไม่เป็นไรเราเหลือเพชรอีก 120,000นะครับผมก็เดี๋ยวจะแบ่งเป็นอันนี้ 60,000นะครับแล้วก็อันนี้ 60,000 หรือถ้าได้ฮาคาริแล้วนะครับก็จะไปเอาตัวนี้แทนนะครับฟาตาคุริ shiny นะครับผมเดี๋ยวเราเริ่มสุ่มกันเลยนะครับ โอเคครับ 120,000 เพชร คลิปนี้ ขออนุญาตคนดูที่พูดคำนี้นะครับ ไม่ได้ส้นตีนเลยเลย <laughs> เกลือมาก ผมไม่ได้กดขวดไอ้นี่เว้ย ผมไม่ได้ใช้ขวดครับ ก็จะลองดูว่าถ้าไม่ใช้ super lucky เนี่ย มันจะได้ของดีไหม ปรากฏว่าผมไม่ได้อะไรเลย เพราะฉะนั้นคลิปนี้สายแช่งดูได้นะ ก็ไหนๆคลิปนี้ก็เกลือแบบเกลือมากเลยนะครับ ถ้าคลิปนี้นะครับถึง300เอ้ยไม่ใช่สิ ถ้าคลิปนี้ถึง 500 ไลค์นะครับ ผมจะมาแจก 100,000 เพชร แจกไปเลยครับ เกลือขนาดนี้ผมก็ไม่รู้จะเก็บเพชรไว้ทำไมแล้วนะครับผมส่วนฮาคาริผมก็ยังไม่ได้นะครับ ก็มีแค่ซองกินอูกับเคิร์สไนท์นะครับ แถมซองกินอูของผมเนี่ย เทรดเกลือด้วย จำได้ไหม400 รีโหลดตอนต้นคลิปอะเกลือ หมดใจแล้วเกมนี้นะก็คลิปนี้วันนี้ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกด subscribe ผมด้วยนะครับ ก็ใครอยากจะสนับสนุนนะครับ ก็กดคนละ1 subscribe นะครับ แล้วก็กดสมัครสมาชิกได้นะครับ ถ้าคุณกดสมัครสมาชิกแล้วนะครับ สามารถทักมาเพื่อ add เพื่อนได้ นะครับ ผมก็ ไปแล้วครับ ลาก่อนครับ เจอกันครับผม